สวัสดีครับ ผมแต้มนะครับผมวันนี้ผมมีเรื่องมาแชร์ให้ฟังกันเรื่องหนึ่งนะครับผมก็ถ้าคนที่ติดตามข่าวการเมืองไทยก็จะได้ยินข่าวนี้นะครับผมก็มีผมขอนิยามคนนี้ว่านายแป้งแล้วกัน คือนายแป้งเนี่ยเป็นสสนะครับผมแล้วก็โดนเพื่อนสสด้วยกันเองบอกว่าเอ้ยคุณแป้งคุณ ไม่เหมาะกับการเป็นสสเพราะว่าคุณเคยกระทำผิด เรื่องนี้ที่ต่างประเทศมาก่อน เนาะแล้วก็ทำให้เกิดการนู่นนี่นั่นเข้ากระบวนการไป แล้วก็สุดท้าย ศาลก็บอกว่าเออไม่เป็นไรคุณแป้งคุณไม่ได้พ้นความเป็นสสเพราะว่าเรามองว่าความผิดมันเกิดขึ้นที่ต่างประเทศไม่ได้เกี่ยวกับเราต่างประเทศมายุ่งยากอะไรกับทางกฎหมายของเราไม่ได้นะครับผม โอเคแล้วก็คนก็เลยงงๆว่าเอ๊ะยังไงเนี่ยมันได้เหรอมันใช่เหรอนะครับผมสำหรับผมเองผมมองเรื่องนี้เป็นเป็นสองเรื่องหลักๆนะครับผมก็คือเรื่อง อันที่หนึ่ง ทางฝั่งเราเนี่ยยอมรับว่าไอเหตุการณ์ เนี้ยเหตุการณ์ก็คือการกระทำผิดตรงเนี้ย เกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแล้วก็ยอมรับว่าเข้ากระบวนการลงโทษเรียบร้อยจริงแล้วหรือเปล่า นะครับความหมายก็คือ อ่าคือไอเหตุการณ์ผิดกฎหมายเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วมันครบลูปไปแล้วอะมันครบรอบไปแล้วรับผิดชอบลงโทษแล้วก็ส่งกลับมาเนี่ยมันจบไปแล้วแต่ว่าทางคนตัดสินฝั่งเราเนี่ยมองว่าเฮ้ยฉันรับรู้นะว่ามันเกิดขึ้นจริง แล้วก็ถัดมาก็คือเออฉันคิดว่าฝั่งนู้นตัดสินอะ ก็ตามกระบวนการปกตินะ นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่เหมือนกับรู้ว่า เขาทำผิดแต่ว่าไม่ยอมรับว่าเออเขาตัดสินไม่จริงนะไม่ใช่อันนี้คือเหมือนทางเราเนี่ยก็บอกว่า มันคนละเรื่องกันมันไม่เกี่ยวกันมันเหมือนแยกกันกลายเป็นคนละก้อนซึ่งผมมองว่า ทางนู้นนะเขาไม่ได้มาบอกให้เราเลิกเป็นสสอะไรนะเขาไม่เกี่ยวเขาก็บอกว่าฉันก็ทำตามระบบของฉันจนเสร็จแล้วฉันมีข้อมูลให้มีข้อเท็จจริงให้ มีคำ ผลลัพธ์จากคำตัดสินมาให้นะครับผมแล้วทีนี้ทางเราเนี่ย มันก็เลยดันเป็นเรื่องถัดมาก็คือ ศีลธรรม นะครับผมว่าเอ้ยเรายอมรับกับการที่สสเคยมีประวัติแบบนี้หรือเปล่าถึงแม้จะเป็นที่ต่างประเทศเนาะถ้าเป็นเมืองไทยถ้าเป็นทำผิดในเมืองไทยผมว่า คงไม่ได้นะครับผมแต่ถ้าต่างประเทศเนี่ยเรายอมรับได้ไหมนะครับผมมันควรจะตัดสินลักษณะคล้ายๆกันครับยกเว้นว่าถ้าคุณไม่เชื่อคำตัดสินของต่างประเทศเนี่ยมันก็จะเป็นดราม่าอีกอีกอันหนึ่งนะแต่ว่านี้มันเหมือนแบบ เอ่อเราบอกว่าเอ๊ะ ก็ทำผิดจริงแต่ว่าไม่มีผลกับเราเพราะคุณมาบังคับเราไม่ได้มันไม่ใช่ครับคนตัดสินคุณจะบอกว่าเออการมันนั่งในตำแหน่งเนี้ยควรจะต้องมีประวัติแบบไหนเหมาะสมหรือไม่นะครับผมผมคิดว่าทุกคนก็คงเคยทำความผิดมาแหละแต่ว่ามันจะมีความผิดระดับไหนที่รับได้หรือหรือรับไม่ได้เพื่อตั้งเป็นบรรทัดฐานของศีลธรรมนะครับผมเพราะว่าคนที่นั่งในสภาเนี่ยมันคือคนตัวแทนของประชาชน ก็ควรจะต้องมีแบบเหมือน standard มันเป็นภาพลักษณ์ขององค์กรเนาะมันเป็นพนักงานบริษัทอ่ะคุณก็ต้องมีภาพลักษณ์มีคุณภาพหรือมีประวัติที่ ผ่านในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ว่าอันนี้ องค์กรนี้ก็บอกว่าเออไม่เป็นไรเพราะคุณทำผิดที่ที่บริษัทนั้นแต่ว่าบริษัทนี้รับได้นะครับผม ก็เป็นประมาณนั้น ไม่รู้เพื่อนๆมองเหตุการณ์นี้ว่ายังไง เหตุการณ์มันคือแป้งนะครับผม คุณแป้งก็ยังทำงานอยู่นะครับ ก็คอมเมนต์กันด้านล่างกัน หรือว่า ชอบหรือไม่ชอบก็คอมเมนต์กันด้านล่างนะครับผมถ้า ให้กำลังใจรบกวนกดไลค์ ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ